อยู่นี่ก่อนอันไหนอ๋อช้าๆนะช้าๆนะดูดูวงมันนะวงมนะันอ่ะยังไม่คืนเลยช,าชานน้าๆเห็นวงไหมพยายามเลี้ยงเอาไว้ไ<ป>วเลี้ยงไว้อย่าให้ดึกขึ้นอนยะ่าให้แรงขึ้นเดี๋ยวก็เหนื่อยนะ โอ้ตัวนี้หลายโลแน่เลยครับวานละยี่สิบโลอยากภาพแล้วน่าจะเป็นโอ้โหตัวใหญ่โอ้ยทำไมมันกดแล้วมันไม่ค่อยติดเลยทุกคน,นก้ามขึ้นเลยนะโอ้ยกดแล้วไม่ค่อยบบขึ้นเลยมือเย็นอ่ะต,ตัวนี้นะ

ในป่าเอาื่องไหนป่านะยังอยู่ที่น้ำอยู่เลยนะไม่ไม่เมื่อกี้แน่ใจนะว่าจับขึ้นมาแลนะ้วมันดุดมือหรือเปล่ามันหนักเกินใช่ไหมไม่ไหนป้า